ดู
โอ้ย
มาได้ในถุงอ่ะ
ข้างในแดง ข้างใน ดึงเก็บดัดไหม ดัดเหล็กไหม ขึ้นไปมาใครจะพกโถกนะ เดี๋ยวงัดซ้ายไปมั้งนะงัดซ้ายนะ งัดซ้ายเรื่อยๆมันออกไม่ต้องปั๊มนะจะออกไม่ต้องปั๊ม เอาขันนู้นส่วนไหมกี่ตัว
ประสากเล่นหมดเลย
สากสี นี่แดงก็บอยสากตัวนี้ ตัวเป็นสีจะไอ้สาก นี่สากเป็นอย่างมัน มีสากเดียวผูกเบ็ดเอาเหยื่อหมึกตายล่อไปมั่งเบ็ดสลิงที่ว่านั่นนะ
นั่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนแล้ว
พอน้ำมันเบาหัวค่ำอะเวลาหัวค่ำเบาต้องรีบชวนตกแล้วต้องหมึกต้องปลาแล้วน้ำเชี่ยวมันไม่มีโอกาสตกนะ นอนอย่างเดียว มันจะมีก๊อกไหวด้วยเปรียวด้วยอันนี้เปรียว ปลารุ่นนี้เปรียว เปรียว
อันนี้ใหญ่มากนะ
ใหญ่เปรียวปลาพวกมากเขาเรียกปลาพวกมาก ปลารุ่นนี้กำลังมันนะ
มาแล้วมาแล้ว
โถงอะไรก็เราอีกที ถือได้สากเลยถือไหน ทีแล้วครับลาย
เฮ้ยลายออกหมดแล้วเหลือเป็นปราสาทแล้วว่ะ <laughs>
คันที่ตกปลาเมื่อกี้ไปทั้งพวงเลยพี่เหลืออยู่เอ็นเดียว
สากนะสาก อุเบสากกันมาเดี๋ยว
หนูดึงขึ้นมาเอาไม่มีแล้ว
คำนี้สนุกไอ้สากแก
ต้องเอาเป็นสลิงไหม
โอ้โห
ยังไม่ยอมแต่ยังไม่ยอม
ใจเย็น
ยังไม่ยอม ทำเหนื่อยก็สร้างนะ กี้ตัวนู้นก็กินแล้วปล่อยกินคามือเลย
ค่ะ
ปาดแต่ลังคุยแดงฝังตรงนั้นแล้วลบอยู่ตรงนั้นนี่ สากบึ้ง ส่วน
อ๋อที่
คันแดงเหล็กนี่อีกแล้ว
เกี่ยวประตูเมื่อกี้พี่
คันแดงแรงเลย
เกี่ยวประตูตัวแรกเลย
นั่นแหละกินคามือเลย
โอ้กินคามือเลย สุดยอดนะ
ต้องเลยเดี๋ยวเล่นมันช้าๆมันเฟี้ย มันเหนื่อยไหววัดไหวๆ10 มิลเราไม่เห็น เล่นช้าๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เหนื่อย ใหญ่กว่ากี้
อันนี้ใหญ่กว่าอีกเหรอพี่
ใหญ่ไปตัวกี้
โอ้ใหญ่กว่าใช่ไหม
แดงเชิดเลยเชิด
เฮ้ย โอ้
โอ้โหใหญ่ใหญ่
ใหญ่เมื่อกี้
โอ้ใหญ่กว่าอีก
มิดเลยอ่ะ ใหญ่เมื่อกี้
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกพี่
เออใหญ่กว่า
นี่กล้อง
ดูหน้าคนเยอะก่อนนี่
ก่อน เอาตีมือด้วยครับเอาตีมือด้วยเอาตีมือ
แต่หน้าคนเยอะเลย
อ้าวพี่แดงจับปลานี้ก่อน
เปิดไม่ได้คุณตากล้อง
ไม่ได้หลักฐาน ใช้มือถือนี่แหละ เดี๋ยวก็เอาออกได้ไง
ถ่ายกล้องถ่ายวีดีโออยู่
ได้ไม้พันแล้ว ได้ไม้พันบาทแล้ว
ไม่ได้จะปะ
ได้ไม้พันแล้ว
มาเป็นแดง
เก็บไปเรื่อยๆ แสงปลดยังครับนะ
ยังครับ
ขี่มั้ง อ๋อ ลึกแล้วมั้ง
อืม
แสง
เข้าปากอะ
ลึกจริงเลยขี่มั้ง ตัดไปเดี๋ยวค่อยไปเอาเบ็ดเพราะเบ็ดมันน้อย พลิกข้างเถอะแดงข้าง เดี๋ยวค่อยผูกใหม่ โอ้ยเต็มเลย
พี่หนูนั่งก่อน ร้อนก็ต้องนั่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปงัดเบ็ดออก ไอ้น้องโกไปหลัง
ถ่ายสดๆ
เดี๋ยวกลายเป็นปล่อยปลาอีกอ่ะ
เดี๋ยวไปปล่อยปลาจับไม่มั่นใจลากไปก่อนเข็นๆไปนู่นก็ได้
ขี่รถหลัง